หนูขอกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อ เพราะว่าอะไรรู้ปะ หนูอะ หนูอะโอ๊ยมันหายไปไหนแล้ว ช่างมันเถอะมันหายไปก็ดีละ คือว่าวันก่อนหนูอะ คือคิ้วมันเริ่มรกใช่ไหมข้างล่างเนี่ย ไม่ใช่วันก่อน เมื่อวานเองมั้งหนูก็เลยกัน แล้วที่กันคิ้วอะ มันเป็นแบบไฟฟ้า คือปกติจะเป็นงี้ใช่ปะแล้วก็เป็นใบมีดทวิตนะคะ ที ดับเบิลยู นะคะ warning นะคะ เป็นใบมีดนะคะ คือปกติจะเป็นใบมีดอย่างนี้ แต่มันไม่ มันไม่ได้คมเลยนะ ถ้าไม่ มันก็กุดมันก็ไม่ได้คม แต่ว่ามันหนูใช้แบบไฟฟ้า มันง่ายกว่า เพราะแบบเนี้ยมันใช้ยาก แล้วหนูก็ กันด้านล่างแบบนี้อยู่ ช่วงล่างเนี่ย แล้วคือช่วงที่มันเป็นใบมีดแบบไฟฟ้าที่มันกำลังทำงานอยู่อะ มัน มันยาว มันกว้าง อืม <laughs> แล้วหนูก็กันไปเลยค่ะ กันแบบนี้ค่ะ คิ้วอะไม่เป็นไรเลยนะ คิ้วปกติมาก แต่ประเด็นคือช่วงที่มันกว้างอะเห็นไหมเนี่ยปะ ช่วงเนี้ย มันตัดขนตาหนูทิ้งทุกคน ขนตาตอนนี้หนูเหลือแบบ ขนตาตอนนี้หนูเหลือประมาณ สองมิลลิเมตรอะตรงกลางนี่เลยอะทุกคน หนูก็เลยแบบตกใจมาก หนูตกใจมาก หนูก็เลยแบบ <laughs> หนูก็เลยลอง ได้หนีบขนตา ดัดขนตาแล้วก็ปัดดู ใช้แบบที่ปัดแล้วทำให้ยาวขึ้นด้วย แต่ว่ามันไม่ช่วยอะไรเลย มันก็เลยแบบ ตอนนี้คือมันแบบ ทุกคนเห็นไหมมันนี่อืม เห็นปะ ไม่มี ทุกคนดูนี่ <laughs> หนูก็เลยลองใช้สิ่งนี้ที่เพิ่งซื้อมา ตอนแรกมันก็ตอนแรกคือใช้แล้วก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่า มันคือขนตาปลอมแบบช่อ ก็ติดไปเลยค่ะ ไปลองติดปุ๊บ มันก็เบี้ยว มันเบี้ยว เบี้ยวลงก็ไม่สวย แล้วก็แบบ เออ ถ้าตัดแล้วงอกไว้ครับ จริงเหรอ แล้วคือประเด็นด้านเนี้ย ก็คือตัดออกไปนิดนึงด้วยกัน ช่วงนี้เห็นไม่มีขนตา ไม่ปัดขนตาต้องต้องถาม รู้ๆกัน ดูดิ ดูดิ มันสั้น มันสั้นแค่นี้เอง แค่นี้ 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 Dying inside เอาป้ายมาแปะแบบ dying inside I'm dying inside.